สวัสดีครับ ผมคุณหมอพนิษฐ์นะครับ ผมเป็นแพทย์ผิวหนัง มีเพื่อนสมาชิกหลายคนเนี่ยสอบถามกันมาเกี่ยวกับเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ผิวหนังเนี่ยว่าออกฤทธิ์อย่างไรบ้าง วันนี้ผมจะมา อธิบายเรื่องของโครงสร้างผิวหนังก่อนนะครับ เพราะว่า คุณต้องเข้าใจถึงโครงสร้างของผิวหนังว่าไปมีลักษณะแบบไหน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะอธิบายเกี่ยวเรื่องของ สารต่างๆที่นำมาประกอบเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับ ทีเนี้ยสารต่างๆเนี่ยมันก็มีจุดออกฤทธิ์ ในตำแหน่งที่ต่างๆกัน ทีเนี้ยถ้าคุณไม่ทราบว่าโครงสร้างของผิวหนังเนี่ยเป็นอย่างไร คุณก็จะไม่สามารถที่จะ นึกภาพออกว่า ครีมนั้นหรือว่า สิ่งที่คุณนำมาใช้เนี่ยมันจะไป ทำงานได้อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของโครงสร้างผิวหนังกันก่อนนะครับ ผิวหนังเราเนี่ยนะครับมันก็ประกอบด้วย ชั้นผิวหนังซึ่ง ถ้าพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะมีผิวหนังชั้นบนก็คือที่เราเรียกง่ายๆว่าหนังกำพร้านะครับแล้วก็ผิวหนังชั้นล่างที่เราเรียกว่าหนังแท้ในภาษาอังกฤษผิวหนังกำพร้าเนี่ยเราก็เรียกว่า epidermis ส่วนชั้นหนังแท้เราก็เรียกว่า dermis เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ในชั้นสองชั้นเนี่ยมัน มี ส่วนคั่น กันด้วยชั้นที่เรียกว่า basal layer ของชั้น epidermis นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผิวหนังเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณเอาสารอะไรไปทามันก็จะซึมเข้าไปในร่างกายเราได้ ไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเรา ลงไปในทะเลอย่างเงี้ย น้ำหรือสารเคมีในทะเลมันก็เข้าไปในร่างกายเราได้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบคทีเรียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารพิษหรือว่าสารต่างๆเนี่ย ถ้าร่างกายไม่มีชั้นที่เรียกว่าเป็นชั้นป้องกันเนี่ยมันก็ซึมเข้าไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจอันนี้ก่อนว่า ชั้น epidermis เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นชั้นผิวหนังซึ่ง การทำงานของมันก็คือมันจะค่อยๆ เติบโตจากชั้นล่าง ขึ้นไปสู่ชั้นบนนะครับ ผิวหนังชั้น epidermis เนี่ยมันจะมีห้าชั้นนะครับ ซึ่งจากชั้นฐานเนี่ยซึ่งเราเรียกว่า basal layer เนี่ยมันก็จะแบ่งเซลล์แบ่งเซลล์แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นจนกระทั่งถึงชั้นบนสุดนะครับซึ่งมาอัดกันเป็นแผ่นคล้ายๆไม้อัด ที่เรียกว่า stratum corneum แล้วก็ลอกเป็นขี้ไคลเวลาเราอาบน้ำไป นอกจากไอ้ชั้นของเซลล์แล้วเนี่ย มันยังมีชั้นฟิล์มซึ่งเรามองไม่เห็น นะครับซึ่งมีความสำคัญมาก ชั้นฟิล์มเนี้ยมันถูกสร้างมาจากอะไรถูกสร้างมาจากต่อมไขมัน นะครับซึ่งต่อมไขมันเนี้ยมันจะอยู่ที่รูขุมขนนะครับซึ่งปกติแล้วต่อมไขมันเนี้ย มันจะสร้าง สารชนิดหนึ่งออกมา เคลือบเส้นขนที่เรียกว่าซีบุมเราจะมองเห็นเส้นขนเนี่ยอยู่บนหนังศีรษะ เพราะอันนี้เป็นเพราะว่า ยีนของเราเนี่ย มันบอกว่าให้สร้างเส้นผมเส้นใหญ่ได้ที่บนศีรษะแต่บนผิวหนังเราไม่ใช่เราไม่มีเส้นขนนะครับมีเส้นขนแต่เรามองไม่เห็นบนผิวหนังเราเนี่ยมันมีเส้นขนเส้นเล็กๆอยู่ แต่ว่าเส้นขนเหล่านั้นเรามองไม่เห็นเพราะมันเล็กมากนะครับบนหน้าเราเนี่ยจริงๆเรามีรูขุมขนเนี่ยมากกว่าบนศีรษะเราอีกบนศีรษะเราเนี่ยมีรูขุมขนแค่หนึ่งแสนรูแต่ บนหน้าเรามีถึงสองแสนรูแต่แปลกไหมที่บนหน้าเรากลับมองไม่เห็นเส้นผมแต่บนหนังศีรษะเรากลับมีเส้นผมอันนี้ก็เกิดขึ้นจากการที่ธรรมชาติเนี่ย มีการสั่งให้ยีนของเราเนี่ย ทำให้เส้นผมบนหัวเราเนี่ย เจริญงอกงามได้ดีส่วนเส้นผมที่หน้าเราเนี่ยไม่สามารถเจริญงอกงามได้ดีแต่ต่อมไขมันนี้ไอ้ตัวต่อมไขมันเนี้ยมันก็อยู่กับรูขุมขนนี่แหละ ทีเนี้ยบนหน้าเราก็มีรูขุมขนบนศีรษะก็มีรูขุมขนซึ่งตัวต่อมไขมันเนี้ยมันก็จะขับกรดไขมันธรรมชาติออกมานะครับถ้าบนเส้นผมเนี่ยมันก็จะมาเคลือบเส้นผมทำให้ผมเนี่ยเงางาม นะครับส่วนบน ผิวหนังเราเนี่ยมันก็จะเคลือบผิวหนังเรา นะครับแล้วก็มาสร้างเป็นชั้น น้ำมันที่เรียกว่า natural moisturizing factor นะครับซึ่งควบคุมการระเหยของน้ำ ทีนี้ถ้าเรา ไปใช้อะไร บางอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น สารลดการตึงผิว ที่รุนแรงมาล้างซึ่งน้ำมันเนี่ยมันจะถูกล้างด้วยอะไรมันก็จะถูกล้างด้วยพวกแอลกอฮอล์ พวกน้ำมันด้วยกันนะครับ พวกนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปใช้สารลดแรงตึงผิว มาล้าง มากๆไอ้ชั้นน้ำมันนี้มันก็จะหายไป มันก็จะไม่มีตัวควบคุมการระเหยของน้ำน้ำก็จะระเหยออกมากเพราะนั้นผิวมันก็จะแห้งพอผิวแห้งก็ เกิดทำให้ผิวหนังมันเกิดการอักเสบคือพอผิวหนังแห้งก็เหมือนพื้นดินนะฮะพอพื้นดินมันแห้งมันก็จะเป็นรอยแตกก็เหมือนกันผิวหนังผ้าแห้งมันก็เป็นรอยแตกมันก็เป็นทำให้การป้องกันของผิวหนังที่จะ ป้องกันสารอื่นเข้าไปเนี่ย ในร่างกายเนี่ยทำได้ลำบากเพราะฉะนั้น มันก็ทำให้เชื้อแบคทีเรีย หรือสารอื่นเนี่ยสามารถแทรกซึมลงไป แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับก็ทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดอาการต่างๆนะครับพอมีการอักเสบเนี่ยเส้นเลือดมันขยายตัวมันก็มีการระคายเคืองต่อไปประสาทก็เลยเกิดการคันนะครับถัดจากนี้ไปเนี่ยใต้ต่อ ชั้นผิวหนังกำพร้ามันก็คือใต้ต่อ epidermis เนี่ยหรือผิวหนังกำพร้าเนี่ยมันก็เป็นชั้นผิวหนังแท้หรือชั้น dermis เนี่ย มันก็จะเป็นที่อยู่ของเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับซึ่งจริงๆผิวหนังเราไม่ใช่แผ่นไม้กระดานมาซ้อนกัน ลักษณะของผิวหนังเราเนี่ยชั้นของผิวหนังเรามันจะเป็นเหมือนกับลูกคลื่นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสามารถในการยึดเกาะกันด้วยโปรตีนนะครับพอมันยึดเกาะกันด้วยโปรตีนเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำให้ไอ้โปรตีนที่ทำให้สองชั้นเนี่ยมันมีการ แยกชั้นกันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดตุ่มนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นการติดเชื้อยกตัวอย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้ออะไรต่างๆซึ่งทำให้ มีการทำสลายของโปรตีนเช่นแอนติบอดี ต่อไวรัสแล้วก็มา มาต่อต้านโปรตีนที่ยึด ต่อไอ้ชั้นผิวหนังต่างๆนี่มันก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยมันไม่สามารถยึดกันได้มันก็เลยเกิดเป็น ที่เห็นเป็นตุ่มพองอะไรต่างๆนะครับ ทีเนี้ย ชั้นใต้ต่อ ชั้น epidermis เนี่ยก็คือชั้น dermis เนี่ยซึ่งมันมีเส้นเลือดมี เนื้อเยื่อ อื่นๆมีคอลลาเจนมีอะไรต่างๆอยู่ มีเซลล์ต่างๆอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีผล เหมือนกับเป็นฐานของชั้น ผิวหนังด้านบนนะครับซึ่งถ้าชั้นด้านล่างนี้ มันก็มีเซลล์เช่นเซลล์ไขมันอยู่ด้วยนะครับซึ่งถ้าเซลล์ต่างๆเนี่ยมันหายไปมันก็ทำให้เป็นช่องว่างซึ่งการที่เกิดช่องว่างเนี้ยมันก็ทำให้ ฐานมันไม่มั่นคงพอฐานไม่มั่นคง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ผิวหนังด้านบนเนี่ยมันเหี่ยวย่นลงไปหย่อนยานลงไป มันก็เกิดเป็นรอยพับต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่ อธิบายคร่าวๆนะครับให้พอเข้าใจ จะได้ ทำความเข้าใจก่อนที่เราจะไปคุยเรื่อง สารตัวอื่นที่มาประกอบเป็นเรื่องครีมเพราะว่าตัวพวกครีมต่างๆเนี่ยเขาจะมีจุดในการออกฤทธิ์แตกต่างกันนะครับ